สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสีนวลนะคะ ขายรถอีซูซุป้ายแดงค่ะ เซลล์กระแตค่ะ ที่ปรึกษาการขายอยู่สาขาปากช่องนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีนะคะ เรามีแขกรับเชิญนะคะ เป็นลูกค้า VIP ของเราเองนะคะ น้องกุ้งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะลูกค้ามารับรถใหม่ใช่ไหมคะเป็นรุ่นอะไรคะ
ครับ ใช่ครับ เป็นรุ่น MU-X ตัวท็อปเครื่อง3,000ครับ
โอเค MU-X ตัวท็อป 3,000 นะคะ ก็คือเป็น MU-X 3,000 Ultimate นะคะ
ใช่ครับ
สีแดงนะคะ แต่ไฮไลท์ก็คือลูกค้านะคะ ให้กระแตนะคะ จัดเต็มให้เลย
ใช่ครับ
เต็มมากๆเลยจำได้ไหมว่าให้กระแตแต่งอะไรให้บ้าง
เต็ม ก็ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็ก จัดทรงโหลดเปลี่ยนโช้ค
อือหือ
แล้วก็ฝากระโปรงแล้วก็หุ้มหลังคาครับ
โอเคนะคะ
ครับ
ก็คือจัดเต็มตัวนี้ก็คือลูกค้าจ่ายสดค่ะแสนกว่าบาทเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็คือในเรื่องของเดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะคันนี้ไม่ทราบว่าลูกค้านะคะคุณกุ้งนะคะ ซื้อรถอีซูซุกับเราไปทั้งหมดกี่คันแล้วคะ
ถ้ารวมคันนี้ก็คันที่สี่แล้วครับ
คันที่ 4 แล้วค่ะท่านผู้ชมคะคันนี้เป็นคันที่
ครับ
4 พี่กระแตถามนิดนึงได้ไหมคะจะมีคันที่
ครับ
5 ตามมาอีกไหมคะ
ก็ผมตั้งเป้าไว้น่าจะอีก4-5 ปีอาจจะมาออกหัวเดียว
4-5 ปีนั้นจองไว้ล่วงหน้าเลย นะคะก็คือแล้วตรงนี้นะคะ กิจการของคุณกุ้งตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ขายผักครับพี่
ขายผักเนาะ
ขายผักปีกทรง
ปีดทรงก็คือตั้งแต่คันแรกที่ซื้อกับพี่แต่มาก็ขายผัก ไม่ทราบว่าผลผลิตตอนนี้ดีไหมคะ
ใช่
ราคาดีไหมเอ่ย
ก็ ดีเลยครับแต่ทีนี้ผักมันก็จะไม่ค่อยออกเพราะว่าราคาดีเกี่ยวกับภัยธรรมชาติฝนแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ผักราคาดีแต่ผักไม่ค่อยออก
อ๋อแต่ผักไม่ให้ออกแต่ราคาดี
ใช่ แต่ราคาดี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 
แต่ยังไงของคุณกุ้งก็ยังขับเคลื่อนไปได้ เพราะเราไม่ทราบว่าเราทำดำรงอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะในการปลูกผักเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า ก็น่าจะ6 ปีได้ครับ
6 ปีแล้วค่ะ
ครับ
อายุน้อยร้อยล้านจริงๆค่ะ ขอถามอายุได้ไหมคะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อายุ27ครับ
27 ปีค่ะ
ครับ
ออกรถอีซูซุ4 คัน แล้วคันที่ 5 ปังมากค่ะ จะมาอีกนะคะยังไงก็ให้พี่กระแตดูแลเหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับผมได้
ค่ะทีนี้นะคะก็คือนอกเหนือจากลูกค้า VIP ของเราแล้วนะคะ นอกเหนือจากกับเราไป 4 คัน ไม่ได้ออกแค่ 4 คันนะ ยังแนะนำบอกต่อลูกค้าก็คือญาติพี่น้องนะคะ มาซื้อรถกระแตอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมรถของตัวเองก่อนนะคะ ว่าวันนี้ที่ลูกค้าสั่งให้กระแตตกแต่งมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณกุ้งนะคะ ไปด้านนี้เลยค่ะ เห็นเลยด้านหน้านะคะ
ครับ
อันนี้นะคะ ฝากระโปรงมอนซ่านะคะ พอดีโบแดง นะคะ เป็นเลิกงามยามดีให้คุณกุ้งได้มองก่อนว่าเป็นมอนซ่านะคะคาร์บอนนะคะ
ครับ
ลายทรง M นะคะ ตามที่คุณกุ้งแจ้งกระแตมาเลยเนาะ
ครับ
นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ TE 37 SUV นะคะ เป็นตัว Flow Forming ก็คือเป็นแบบล้อเบานะคะ ขนาดล้อแม็กขอบ 18 หน้ายางของเราใช้ของนิโตะนะคะ ขนาดยาง 265/60 นะคะ ขอบ 18 นั่นเอง มีการโหลดจัดทรงค่ะ
ใช่ครับ
ด้านหน้านะคะ ตามที่คุณกุ้งแจ้งแต่
1.5ครับ
1.5 ข้างหลัง
หลังสองครับ
หลัง 2 หน้า 1.5 หลัง 2 นะคะทำตามสเปคที่คุณกุ้งแจ้งแต่มาเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนาะอย่างที่บอกว่าแรปหลังคาดำเป็นแบบเงาเนาะเพราะตอนแรกแต่ถามคุณกุ้งว่าจะเอาแบบดำเงาหรือว่าดำด้านคุณกุ้งบอกว่าขอเป็นดำเงานั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับรับหลังคา ครับ ดำเงา ครับ
แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกว่าโหลดจัดทรงแล้วที่สำคัญที่คุณกุ้งบอกให้แต่ทำช่วงล่างคือทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็เปลี่ยน ใส่ของแล้วก็ท่อเปลี่ยนท่อ
ท่อนะคะเปลี่ยนท่อไปท่อตรงนี้ก็คือเป็นท่อยกชุดนะคะ ของท่อของเม้งซังนะคะ พร้อมไปท่อไทเทนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญโช้คของเราเป็นชุดของ
Profender
Profender นะคะครบชุดเลยนะคะ
ครับ
ก็คือมีการก็คือปรับระดับได้ด้านหน้านะคะ ปรับได้ 16 นะคะ ระดับด้านหลังปรับได้ 8 ระดับนั่นเองนะคะ ตัวนี้รับรอง นิ่มเหมือนเดิมแล้วก็หนึบด้วยการทรงตัวดีเยี่ยมด้วยนะคะเป็นไงคะคุณกุ้งมาเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
ขอสัมภาษณ์ความภูมิใจนิดนึงว่าคันนี้ถูกใจขนาดไหนเอ่ย
ก็คันนี้ก็ ถูกใจมากครับเพราะว่าผม ก่อนจะออกผมก็ คิดล่วงหน้าแล้วว่าอยากได้ทรงประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับสีนี้ทรงนี้นี่ทนรอมา5 เดือน
5 เดือนใช่ใช่ค่ะ
5 เดือนรถเพราะว่า อื่นผมไม่ชอบผมก็
ใช่ค่ะ
รอสีแดงสีเดียวผมก็รอ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็
ชอบมาก
ขอบคุณน้องกุ้งมากคุณกุ้งมากๆนะคะรอรถคันนี้กับเรา5
ครับ
เดือนเต็มๆค่ะเลขเครื่องออกก็คือ5 เดือนเป๊ะเลย
ครับ
ขอโทษนะคะทำสัญญานานไหมคะ
ทำ ไม่นานครับแป๊บเดียว
ไฟแนนซ์ไปทำถึงบ้านไหมคะ
ใช่ใช่ครับไฟนั้นไปถึงบ้านเลยครับ
อ๋อไปถึงบ้านเลยคันนี้คุณกุ้งนะคะใช้โปรโมชั่นดาวไปเท่าไหร่อะคะ
ใช่ ดาวไป500,000ครับ
ดาวไป500,000นะคะแล้วก็มีส่งล่วงหน้าด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ครับผม มีส่งล่วงหน้างวดหนึ่งครับ
อ๋องวดหนึ่งเพราะว่าที่คุณกุ้งเลือกส่งล่วงหน้าเพราะว่ามันจะได้ลดดอกเบี้ยลงอีก10
ครับ
สตางค์เนาะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ ยังไงก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะสีอื่นมาลูกค้าไม่เอาขอสีแดงอย่างเดียวรอ5 เดือนค่ะใจรักมากเป็นลูกค้าแบบ
ครับ
VIP ของเราสุดๆเลยยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณกุ้งมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ที่เสียสละเวลาเนาะมาไลฟ์สดกับก็คือถ่ายวิดีโอกับกระแตนั่นเองค่ะหวังว่ากระแตจะได้ให้บริการคันที่5ต่อไปนะคะหวังว่าจะได้ใช้บริการอยู่เนาะ
ครับ ครับผม ครับ
แน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
ค่ะนั้นขอบพระคุณมากๆนะคะยังไงพบกับกระแตได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกระแตหรือกด Subscribe ให้แต่ด้วยนะคะติดตามได้ที่นะคะสีนวลขายรถอีซูซุป้ายแดงนะคะหรือเพจนะคะเซลล์กระแตอีซูซุคิงเย็นสาขาปากช่องค่ะหรือโทรมาที่เบอร์ 0844745579 ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย